โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่ในรายการ Immortal Channel นะฮะ อยู่ในเกม Akinator Akinator เรียกว่าอะไรไม่รู้นะฮะ แต่อยู่ในมือถือแล้ว เป็น part ที่เท่าไหร่ ผมจะรวมกับในคอมเลยนะ แต่ผมจำไม่ได้เป็น part ที่เท่าไหร่นะฮะ อันนี้จะไม่เห็นข้างๆนะฮะ เพราะอันนี้มันเป็นแนวตั้งก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็มาครั้งนี้ผมจะแบบให้ทายนะ ผมจะตัดต่อตรงที่มันเฉลยไว้ แล้วผมจะให้ทายว่าเป็นตัวอะไร ก็ผมอาจจะแบบว่าคำใบ้ผมที่ผมทายผมอาจจะไม่รู้ตัวละครนั้นมากหรืออ่านภาษาอังกฤษอาจจะไม่ออกเก่งอะไรเท่านั้นนะก็อาจจะมีแบบผิดผิดบ้างก็เดาๆกันไปอาจจะถูกแล้วกัน นะเพราะผมลองเล่นแล้ว Akinator ก็ถูกนะฮะที่ผมจะให้เดาโอเค เอาสักสองตัวแล้วกันไป let's go เป็นผู้ชายใช่ไหม อันนี้ไม่รู้ฮะไม่รู้ โปเกมอนเกมไม่ใช่ฮะ เดินสองขาใช่ wear clothes ใส่เสื้อไหมใส่เสื้อไหมไม่รู้อีกอะ โอ้ไลน์มาพอดีเลยฮะโอ้ยใช่เจเม Japan ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่หรอก จินท่าแมนไม่ใช่หรอก have hair ไม่มี บูไซใช่ฮะ ไม่รู้ฮะ work with children ก็ใช่ฮะทำงานกับเด็ก ไม่รู้โอ้ยกดผิด ไม่รู้ไม่ใช่หรอก Warrior Cat ใช่อาจจะใช่ก็ได้ นะก็อุ้ยตอบแล้ว ฮะลองทายกันเลยฮะ ปึ๊บ โอ้ Akinator ทายถูกด้วยฮะ ลองทายดูเลยฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เอ้าเปิด โอ้ยถูกกันไหม โดเรมอนฮะตัวแรกโดราเอมอนนะฮะตัวแรกก็ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ โอเคไปตัวที่สองกันเลย ถูกกี่ตัวเม้นด้วยนะฮะผมจะเอาไว้แค่สองตัวถ้าถูกสองตัวนี่คือเก่งฮะ เพราะผมว่ามันยากนะมีตัวเป็นร้อยนะฮะก็ไม่รู้จะถูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เพย์เกนเลยฮะ ผมคิดตัวก่อนแป๊บนึง อืมเอาเป็น เป็นใครดี อ่าอืมฮึอืมฮึอืมฮึโอเคได้แล้วฮะ female ผู้หญิงไม่ใช่ฮะ ผมสีดำใช่ฮะ สู้กับดาบไม่ใช่ฮะ สู้ด้วยดาบต่อสู้ไหมไม่รู้ฮะ ใช่ฮะ Japan Animation อีกแล้วนะฮะ Go to school ใช่อีก ไม่ใช่ฮะอ่านอ่านเอานะฮะ อันนี้ไม่รู้ฮะโรมันไม่ใช่ไม่ต้องไม่ใช่กดผิดนะฮะอันนี้อยู่กับแม่ใช่ฮะ โอ้โห โอ้โหลายเร่งเด้งมาเรื่อยๆไม่หยุดฮะ Teenager Go ไม่รู้อะ ก็ทำลายเด้งมาขออภัยด้วยนะฮะ น่าจะไม่นะฮะ ยังซิสเตอร์ไม่ให้ฮะ ใช่ใส่ใส่แว่นด้วยฮะ yellow coat โอ้โห เป๊ะเลยฮะ has mouse ใช่ฮะ ทายเลยเลยกว่าปะทายอีกแล้วนะฮะ อ่า ดู no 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 อะไร คิดติ๊กตอกอันนี้ใครไม่ถูกก็ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วฮะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก มาโอ้น่าจะถูกกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ก็สำหรับสองตัวนี้ ใครทายถูกบ้างก็คอมเมนต์ไว้นะฮะ ถ้าทายถูกสองตัวถือว่าก็เก่งระดับหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวข้างหน้าผมจะเอาตัวที่ยากๆกว่านี้มาเลย โอเคสำหรับวันนี้นะก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย